สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 2 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 2 สิงหาคมปี 2567 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 40,950 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 41,100 บาทต่อบาททองคำเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 35.410 ถึง 35.634 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้า ระหว่างบริเวณ 2,430.35 ถึง 2,458.36 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนนะคะจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังรายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ได้ส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนโดยการแถลงหลังการประชุมของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดระบุว่าเฟดมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเงินเฟ้อนะคะกำลังอยู่ในทิศทางชะลอตัวลงและพร้อมที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นหลังมีรายงานข่าวว่านายอิสมาอิล ฮานิเยผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสได้ถูกกองกำลังทหารอิสราเอลสังหารในประเทศอิหร่าน ขณะที่สภาทองคำโลกเผยอุปสงค์ทองคำในประเทศอินเดียลดลง 5% ในไตรมาส 2/2567 เมื่อเทียบปลายปีโดยคาดการอุปสงค์ทองคำในจีนจะฟื้นตัวขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2567 เนื่องจากราคาทองคำภายในประเทศอินเดียมีแนวโน้มลดลงหลังจากรัฐบาลประกาศลดภาษีนำเข้าทองคำแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,432 ดอลลาร์และ 2,415 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,405 ดอลลาร์ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,450 ดอลลาร์และ 2,462 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,475 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 2 สิงหาคมปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 1 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 9 เป็นราคาก่อนที่ปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 2 สิงหาคมปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 40,900 บาทขาย 41,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,158 บาท 84 สตางค์ขาย 41,500 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 1 ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ